สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววชิรพร ตินิอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ ภาพนี้นะคะมีชื่อว่าลี่มุกกาค่ะ หรือว่าเป็นภาษาปากาเกยอนะคะ เป็นเหมือนกับว่าตัวอักษรปากาเกยอค่ะ ภาษานะคะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เป็นเครื่องหมายแทนความคิดค่ะ ภาษาคือคลังความคิดนะคะ ที่บรรจุวัฒนธรรมเอาไว้ค่ะ หนังสือนะคะเป็นหีบบรรจุวัฒนธรรมค่ะ เป็นการรักษานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการรักษา มีการสืบทอดนะคะ ภาษาของชนเผ่าค่ะ ก็เท่ากับว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมค่ะ แต่ถ้าวัฒนธรรมนั้นนะคะ ถูกบรรจุอยู่ในคัมภีร์นะคะ เป็นเพียงแค่ตัวอักษรหรือว่าเป็นแค่ความคิดนะคะ ไม่ได้มีการปฏิบัติค่ะ วัฒนธรรมนั้นนะคะ ก็จะไม่ได้ถูกเพาะเป็นต้นกล้านะคะ เปรียบเสมือนวัฒนธรรมนั้นถูกเก็บไว้ในหีบค่ะ พยัญชนะของปกาเกอะญอนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 แบบค่ะ ก็คือ 1. ลี่ซอแหวะนะคะ เป็นพยัญชนะเก่าแก่ค่ะ มีทั้งหมด 26 ตัวค่ะ 2 นะคะลิวาค่ะ เป็นพยัญชนะ มีตัวอักษร มีตัวพยัญชนะนะคะ ทั้งหมด 25 ตัวอักษรค่ะ 3 นะคะลี่โรเมนะคะ มีพยัญชนะ 24 ตัวอักษรค่ะ ปกาเกอะญอนะคะ แม้จะมีภาษาเดียวนะคะ แต่ก็สื่อสารได้กันได้หลายสำเนียงค่ะ แม้จะสื่อสารกันได้หลายสำเนียงนะคะ แต่ก็มีความหมายเดียวกันค่ะ และที่น่าทึ่งกว่านั้นนะคะ เรามีภาษาเขียนได้หลายรูปแบบค่ะ เพื่อที่จะสามารถสื่อสารกันได้ในหลายสัญลักษณ์ค่ะ อันเป็นความงดงามแล้วก็ความร่ำรวยด้วยปรีชาญาณค่ะ ลี่ซอแหวะนะคะ เป็นสื่อประวัติศาสตร์นะคะ ดั้งเดิมมาจากร่องรอยของภาษาจีนนะคะ ลี่วานะคะ สื่อถึงอิทธิพลของภาษาและวัฒนธรรมจากภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการเขียนหลักธรรมคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ของศาสนิกชนของศาสนาคริสต์ค่ะ ลี่โรเมนะคะ เป็นการขยายจินตนาการตัวอักษรสู่โลกกว้างท่ามกลางความงดงามแห่งความหลากหลายนะคะ ว่าเรานะคะมีจิตใจเดียวกันเอกภาพในความหมายหลากหลายนะคะ เชิงสัญลักษณ์ค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกันในความคิดค่ะพหุลักษณ์ในรูปแบบนะคะ แล้วก็เปลือกคัมภีร์นะคะอาจจะแตกต่างนะคะ แต่ว่าแก่นแท้ของทั้งหมดก็คือสิ่งเดียวกันค่ะ